สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะค่ะเนาะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นคือเก่าเนาะค่ะเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมพามาขอโชคขอลาภมาตามต่อเนาะค่ะกับตอนนี้นะคะอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะมื้อนี้ก็ได้นำของมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางช่องน้องน้ำเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นคุณแม่เพิ่นอยู่เชียงใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ให้ป้าต๋อยบนบานกับเจ้าแม่ไว้เนาะค่ะซึ่ง ก็คือพ่อใหญ่เพิ่นเนาะค่ะสามีของเพิ่นคือเข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็ ป้าต๋อยก็ได้มาจุดธูปบอก แม่ ตะเคียนวรรณมณีไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าให้เพิ่นหายดีให้เพิ่นออกจากโรงบาลให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะก็ เป็นดังที่หมายนะคะเป็นดังที่เว้าไว้เนาะค่ะเป็นดังที่มาขอไว้กับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีวรรณมณีเนาะค่ะเนาะซึ่งเพิ่นก็ได้ออกจากโรงบาลแล้วก็เพิ่นก็ได้ร่วม อ่า นำผลไม้มาถวายเนาะค่ะป้าต๋อยกับน้องน้ำก็ได้ไปซื้อผลไม้มาถวายบ่ว่าสิเป็นบักพร้าวน้ำหอมกล้วยแอปเปิลสาลี่ แล้วก็ไอ้ บักพร้าวน้ำหอมบักส้มอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้ร่วมเนาะค่ะคนละเล็กละน้อยห้าบาทสิบบาทก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้มาเดินทางมากับทางช่องน้องน้ำเนาะค่ะมาด้วยกันสองคนนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นน้องน้ำ Channel พร้อมกับทีมงานเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นมาวิน Channel บ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิม น้องน้ำป้าต๋อยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำทุกๆช่องเนาะค่ะเนาะจะขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงเนาะค่ะเนาะที่ได้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ทุกๆกำลังใจเนาะค่ะขอบพระคุณทุกๆท่าน เนาะค่ะก็ร่วมอนุโมทนาบุญก็ขอให้บุญกุศลที่ทาง เอฟ ซี เพิ่นได้ทำในครั้งนี้ก็ขอให้ย้อนกลับขึ้นไปหา เอฟ ซี หาท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ได้ร่วมคนละห้าบาทสิบบาทคนละไม้ละมือเนาะค่ะเนาะ ให้ร่วม กับ ซื้อของมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีก็ขอให้โชคลาภทุกๆอย่าง ให้ครอบครัวเนาะค่ะหน้าที่การงานประสบแต่ความสำเร็จให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไปเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวเขาไปเตรียมของกราบไหว้ บอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนำกันไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะเดี๋ยวเขาไปด้านในนำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศรอบๆลองดูท่านผู้ชมเอ้ยน้ำน้ำห้วยก็เต็มห้วยเนาะค่ะอันนี้ก็เขาเรียกว่าห้วยหินลาดนะคะท่านผู้ชม ห้วยหินลาดเนี่ย นี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆเขาน้ำสามปลาเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ตะกี้ตะกอนนั่นแห้งมีแต่หญ้าเดี๋ยวนี้ก็มีน้ำเนาะค่ะมีฝนตกลงมามีน้ำได้ใส่ปุ๋ยใส่นี่กันเขากำลังเขียวเนาะค่ะรอรอ สิตั้งท้องเนาะค่ะท่านผู้ชมเขาในนา ข้าวในนาปลาในน้ำนะคะก็ค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์ถ้ามีฝนเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นลำห้วยนะคะ ค่ะ นี่เนาะค่ะกะ มาเดินทางมากับทางช่องน้องน้ำเนาะค่ะเนาะนำผลไม้ ผลหมากรากไม้ทั้งดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีเนาะค่ะเนาะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ นี่เนาะค่ะบริเวณหน้าบ้านแม่ เพิ่นก็มีบันไดลงเนาะค่ะ โอ้ได้ท่าน้ำหมองอาบน้ำลงไปอาบน้ำอาบในอย่างดีเลยท่านผู้ชม นะคะ มีบันได บันไดลงอาบน้ำอาบในอย่างดีเลย บริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะ เขาน้ำสามปลาเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เขียวถือปุ๋ยปุ๋ย นะคะ แม่ตะเคียนวรรณมณีสร้างเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาสองห้าหกแปดนะคะ
นี่ก็เดินทางมากับแม่เนาะค่ะกับป้าต๋อย
โอ้แดดออกมาแล้วเด้อบัดทีนี้ นี่เนาะค่ะกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ สวยสดงดงามเลย
แดดมาแล้ว
นี่เนาะค่ะเพิ่นก็ได้ใส่ชุดสีเขียว อย่างสวยเลย
แม่
เจ้าแม่ตะเคียน
ตะเคียนวรรณมณีสร้างเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกแปด
อันนี้ก็เป็น หุ่นหุ่นยืนเนาะค่ะเขาเอิ้นหุ่นยืน แล้วก็อันนี้ก็หุ่นนั่ง
แม่ เมื่อกี้ไหม
หืม
เปิดกล่องอยู่แมันบ่ชุดสีเขียวชุดนั้นที่แล้วอยู่นี่เด้
เออ เออ
ล่มขยับมาหอดอยู่นี่เลย
ชุดสีเขียวนั่นน่ะ
อืม
อืม
ไปเบิ่งในคลิปก็ได้ เนาะ
อืม
ล่ม
แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นรับรู้แล้วเนาะชุดสีเขียว
แต่ว่าหันกับล่มน้ำแหลกอะ
อืม
แต่ผ่านมาชุดเดียวเด้อืม
อยู่ดีๆก็เลื่อนไปทางพุ่น
แม่นเลื่อนมาคือคือจะมีคนแบบดึงหยิบมาเลย
อืมเฮ้ยแม่นเพิ่น นะ แสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้วเนาะค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณี อันนี้ก็เป็นหุ่นนั่งนะคะ เอิ้นหุ่นนั่ง
หุ่นนั่งกับหุ่นยืน
นี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาติดนุ่มอามบ่ <coughs> มาติดโซลาร์เซลล์เอา เลขอีหยังนั่น อยู่โซลาร์เซลล์นั่น
เลข ไอ พี
ไอ พี หกเจ็ด นะคะ
หนึ่งร้อยวัตต์ว่ะ
เห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม ไอ พี หกเจ็ด แล้วก็มีหยังหกศูนย์บ่นั่น หกสิบวัตต์บ่ อืม อ่ะ สำหรับตัวเลขก็ส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ นะคะ
ไปเบื้องน้ำบันไดบันไดเท้าน้ำเขาอยู่บันไดค่ะผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทั้งสองช่องนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นช่องป้าต๋อยช่องน้องน้ำอืมมีดอกไม้เอาดอกไม้เนาะดอกสีม่วง
นี่ก็ได้นำของ
เมื่อข่อยซื้อดอกไม้ข่อยมาจนไก่สิเหี่ยวเพราะว่าฝนตกซื้อมามื้อแรกก็บ่ได้มาฝนสิใส่ใส่ดอกไม้นี่ดอกไม้
นี่ก็เป็นคำหมากคำพูเนาะค่ะ หมากสี่คำ ยาสี่กอกให้กับเจ้าแม่
อืมมันฟุ้ง
อืม ดอกพร้าวน้ำหอม ขออนุญาตจุดเทียนก่อนนะคะท่านผู้ชม จุดเทียนบอกกล่าวเจ้าแม่ก่อนนะคะ แต่ว่าลม ลมลมขอยานฝนเทลงมาอยู่นี่ กำลังตั้งเข่าอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมฝน ถึงเวลาฝนก็ เอาของมากราบไหว้เพิ่นตอนกลางวันเดี๋ยวตอนกลางคืนป้าต๋อยก็สิมาอีกอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าตั้งใจสิมายามคืนยามใดฝนตกมาบ่ได้ ให้มาหาแม่ตอนกลางวันเดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมาอีก ไปเนาะค่ะ
มากราบไหว้บอกกล่าวตั้งจิตอธิษฐานเด้อท่านผู้ชมผู้เพิ่นอยู่ทางไกล
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีมื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้นน้องน้ำ Channel ก็ได้ตั้งใจมาหาเจ้าแม่ได้นำผลหมากหลากไม้บ่ว่าสิเป็นกล้วยหอม แอปเปิลบักส้มบักสาลี่แก้วมังกร องุ่นบักพร้าวน้ำหอม เนาะค่ะ ได้นำมากราบไหว้มา ขอเพิ่งบุญบารมีกับเจ้าแม่นำเด้อมื้อนี้ กับ ลูกหลานแม่สุขุสุคนที่ได้ร่วมซื้อผลไม้มาถวายกับเจ้าแม่เนาะค่ะมื้อนี้กับลูกหลานป้าต๋อยกับน้องน้ำก็สิมาขอเลขธูป จุดเลขธูปอย่างเดียวมาขอกับเจ้าแม่ของงวดวันที่ สิบโอ้ยวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้เจ้าแม่เปิดโชคเปิดดวงเปิดลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านให้กับลูกหลานแม่สุขุสุคนที่เพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานได้ติดตามรับชมในคลิปของน้องน้ำของป้าต๋อยอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เพิ่นได้เฮงๆรวยๆปังๆกันสุขุสุคนเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ
อืมมืดมาทางพุ่นล่ะ
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้สิขอเลขธูปอย่างเดียวสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีมื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขธูปให้เจ้าแม่หยิบให้แหน่เด้อสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุออกมาแล้วนะคะเจ้าแม่เพิ่นหยิบให้แล้วสามตัวตรงๆ
มื้อแลงฝนตก อืมแดดส่องแดดอะไรแล้วงวดที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมก็น้องนาก็ฝันเนาะเธอก็ไปบอกฮอดเรือน
อืม อืม
อืม ไปส่งก็ไปส่งฮอดเรือนไปเข้าฝันบอกเลขอีกต่างหาก
อืมได้เบิ่งในคลิปน้องน้ำอยู่เพิ่นมา
ที่แรกมาตอนกลางคืนอืม
เพิ่นว่าคันอยากได้ได้หยังให้ไปเข้าฝันว่าซั่น
อืม
อืม
แต่ว่า มาคิดเบิ่งอีกจั่งหนึ่ง ทำไมแม่ไม่ตรงๆ เพิ่นบ่ให้ตรงๆแหล้วท่านผู้ชมเพราะว่าดวงแต่ละคนบ่คือกัน
อืม แม่น
เพิ่นให้ตรงๆ ผู้ที่บ่มีดวงก็สิถูกนำบ่หรือจั่งใด <laughs> บ่รู้อันนี้น้องน้ำคิดเองว่า ดวงแต่ละ
แล้วแต่ดวงแหมเออ
ดวงแต่ละคนบ่คือกัน บัดทีนี้เพิ่นก็เลยให้ให้มาเป็นแบบนี้ คันผู้ใดมีดวงเพิ่นก็ได้
อืม
ผู้ใดบ่มีดวงเพิ่นก็บ่ได้เลขตัวเดียวกันอยู่นี่
แม่น
เนาะท่านผู้ชม
อ่าผู้ลางคนก็ว่าอั่นลืมซื้อผู้ลางคนก็ว่าแคปไว้อยู่ลืมซื้อ
อืม อืม
ผู้ลางคนก็ว่าไม่ได้ตัดเล่นนั่นอ่าก็แล้วแต่ดวง
เนี่ยแล้ว แล้วจะให้บอกว่า
อืม
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงหรอกอะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นอยู่กับดวงร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชม
ขึ้นอยู่กับดวงเด้อค่ะอืม
เนี่ยขนาดน้องน้ำบอก เลขตัวเดียวกัน ยังบ่เจ้ายังบ่ถือคือกันอยู่
เจ้ายังบ่ถูก เออผู้เพิ่นถูกก็มี
เออ ผู้เพิ่นถือเจ้าคือบ่ถือคือเพิ่นแม่นบ่ซั้นท่านผู้ชม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงอีหลี
ขึ้นอยู่กับดวงอีหลีเงินเทวดา
อืม
แม่นค่ะบุญกุศลที่ผู้ใดหลายๆเนี่ย
แม่เพิ่นก็แม่เพิ่นก็หูแก้วตาทิพย์ท่านผู้ชมผู้ใดทำดี
อืม
คิดดี พูดดีนะคะ เพิ่นสิให้โชค เพิ่นสิไปหาเองพู้นล่ะ บ่ว่าแต่แม่นน้องน้ำเด้
อืม
แม่นอยู่ทางอื่นเนาะท่านท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นไปหาหมู่เจ้าก็ได้ อือ
ขนาดเพิ่นเบิ่งในคลิปซื่อๆก็ไปเข้าฝันเพิ่นก็มีเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นเนาะค่ะ ของแบบนี้นะคะ
อืม
ไม่ไม่เจอกับตัว
อืมขึ้นอยู่กับดวง
ไม่เจอกับตัว
การที่สิได้โชคได้ลาภนี่ก็ดวงล่ะค่ะจั่งได้
อืม
จั่งถูก อย่าว่าบ่เกี่ยวกับดวงดวงค่ะ ขนาดเอาบอกอยู่นี่ว่าได้เลขมาตัวใดห้าแปด ห้าแปด ซื้อ ซื้ออยู่
ผู้ลางคนเพิ่นว่าเลขอั้นเพิ่นบ่ซื้อจ้อย
เออ
ผู้ลางคนอั้นก็สร้างเพิ่นสิซื้อจั่งซี้แหม
อืม ลางคนก็ว่าซื้อแต่ข้างบนบ่ได้ซื้อข้างใต้ว่าซั่น เอ้า อันนั้นก็ถือว่าดวง อย่าว่าบ่เกี่ยวกับดวง ดวง เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปใหม่ แต่ว่ามีแดดออกมาแล้วเมื่อกี้แดดบด อืม แต่ว่าน้องน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเปิดกล้องที่แรกๆเพิ่นเห็นชุดสีเขียวแต่กี้ ที่แรกๆน่ะอยู่ฝั่งเดียวกันสีเขียวสามชุด
ล่มล่ม ล่ม
บัดทีนี้อีกชุดหนึ่งมันเลื่อนไปพุ่น ก็แสดงว่าเจ้าแม่เพิ่นรับรู้ว่าลูกหลานสิมาหา
เดี๋ยวจะมาตอนกลางคืนอีกทีนะคะ แล้วท่านผู้ชมถ้าใครอยากร่วมซื้อของกราบไหว้ ก็เดี๋ยวน้องน้ำปักปักหมุดไว้ให้นะท่านผู้ชมนะถ้าผู้ใดเพิ่นอยากซื้อร่วม แต่ว่าตอนนี้น้องน้ำกำลังสั่งดอกไม้ ดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีแดง ดอกกุหลาบนะคะ จะมาไหว้ที่แม่วรรณมณีแล้วก็แม่สร้อยมณีนะคะท่านผู้ชมเนาะกำลังสั่งอยู่ อ่า เดี๋ยวสิมาเอามาให้ตอนกลางคืนก็แล้วกัน
อันนี้ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางแม่เชียงใหม่บ่ ที่เพิ่นได้ให้ป้าต๋อยมาบอกกล่าวจุดธูปบอกกับเจ้าแม่ตะเคียนมาแก้บนเนาะค่ะ
แม่น มาแก้บนเนาะค่ะมาแก้บน
ก็มาเฮ็ดให้เพิ่น
นั่นล่ะ
มาขอเพิ่นแล้วเพิ่นได้ดังหวังแล้วเนาะค่ะ เพิ่นออกจากโรงพยาบาลก็สุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้นำร่วมมาซื้อผลไม้ถวายเจ้าแม่เนาะค่ะ
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทางทีมงานทางช่องนี่สามารถเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมได้ค่ะ ผู้ใดสิฝากแก้บนหรือว่าอิหยังจั่งใดจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ข้อยสิลุกขึ้นไปก่อน
แม่นค่ะ
แดดส่องผู้ใดสิเป็นบ้ามานั่งตากแดดท่านผู้ชม
อืม แม่น
ไปไปค่ะ
ไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะ เลขธูปใหม่ได้สองโตแล้วเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ อย่างผู้งามเลย
นะคะท่านผู้ชม แดดไล่ตัวข่อยท่านผู้ชม
สาธุเด้ อ เจ้าแม่ตะเคียนเปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเด้อ
ก็เลยลุก
เจ้าแม่เด้อ
อ่าก็เลยลุกก่อน
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับเจ้าแม่
เดี๋ยวสิ
เจ้าแม่ผู้หูแก้วตาทิพย์ผู้สวยสดงดงามเนาะค่ะเนาะ
บอกแม่อยู่ดอก งวดนี้
นี่เนาะค่ะ
ให้ไปเข้าฝันอีกนะเด้อแม่เด้อไปเข้าฝันลูกหลานอีกแน่ไปบอกเลขตามตัวตรงๆโหลดงวดนี้อืม
อืม อืม
แต่ว่าก็บอกบ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมคันเพิ่นไปบอกก็สิได้ก็ได้มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังค่ะเพิ่นบ่บอกก็ตามนั้นตัวว่าน้องน้ำสังเกตเจ้าของถ้าเพิ่นไปบอกเพิ่นสิมักไปบอกช่วงก่อนหวยออก
นี่เนาะค่ะ
นั่นล่ะ
เพิ่นก็เปลี่ยนชุดใหม่สีเขียวสดใสงามเนาะค่ะท่านผู้ชม
ชุดเยอะมาก นะคะ
เปลี่ยนทีละชุดละชุด แต่ว่าชุดเจ้าแม่นี่อย่างหลาย ปังๆเด้อเจ้าแม่งวดนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ปังๆดังๆไปเลยค่ะเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ
เลขธูปไหม้ยังไม่หมดนะคะท่านผู้ชม เลขธูปไหม้ยังไม่
นี่เนาะค่ะก็มีบักพร้าวน้ำหอม มีองุ่น มีบักส้ม มีสาลี มีแก้วมังกร มีแอปเปิล
นี่นี่ยังก็แม่
มีกล้วย ฮะ ฮะ น้องน้ำมายัง
ให้เจ้าไปเข้าฝันข่อยเด้อแม่เด้อให้เจ้าไปเข้าฝัน
ฮะ
ให้ไปเข้าฝันเด้อแม่
อืม นั่นน้องน้ำได้ยิน
เอาคืองวดว่าหันเลย ให้ไปหาอยู่เฮียนก็ได้ไปเข้าฝันไปบอกโลดอยากได้อีหยังสิ่งใด
อืม เนี่ยว่าน้องน้ำเพิ่นได้ยินเสียงเนาะค่ะ
อืม
พ่อใหญ่เพิ่นมาแตาไสมาแตาไส
ไม่ใช่แน่
แม่ตาหน้า <laughs> เอาคือมาคนเดียวมื้อนี้ผู้สาวไปไส
นิสัยคือกัน
สาว สาวหลอกว่า
เอาไฟเพิ่นลบ
เออสาวหลอกมีดักแด้บ่
เน่าม่อนเน่า
เอาคือวางสั่น
ไม่จะกินอะไร
เออ ว่าสิไปแวะเอาดักแด้คันมีดักแด้วะ
บ่มีแม่ล่ะ
เออ
เน่า ได้อยู่บอกว่าว่างั้น
พ่อใหญ่ ได้อยู่ ได้แปดหา ได้บ่เจ้า เพิ่นไปเข้าฝันน้องน้ำน้องน้ำฝันได้แปดหา
บ่ได้เลย
อืม
ซื้อเบิดสามพัน
บ่
เรื่องงวด
ป้าคือเงินหลายแถวมากู้นะ
<laughs>
เรื่องงวดก็สองพันกว่า
เออ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกู้แนวซั่น
อ่า
คือคาดเอาดอก
<laughs> บ่ต
โน้ต้องคิดดอกซะเนาะคนกันเอง
<laughs> เออพ่อใหญ่เพิ่นมาแต่หน้า
อ๋อเปิดมาแต่หน้า
ได้หรือไปยังนี่
นี่กำลังไกลแล้ว
จุดเหล็กถูกค่าอยู่
อืม จุดเลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดอยู่นี่
โอ้ไปทำบุญทุกเสียแต่นี่
เออ
จากคุณผู้ชมกะ
แล้วแต่ดวงเด้แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาอืม
คือว่ากับแม่ที่น้องน้ำบอกแม่ว่าให้ไปขอฝันแม่
คันแม่นนี่ มันจะดวง
อืมแล้วแต่ดวงแม่น
แต่ก็แล้วแต่แม่ล่ะแล้วแต่เพิ่นสิไปเขาบ่เขา
ทั้งเทิงเลขเลขแปดล่ะ
หืม
แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
เทิงเลขแปด
แม่นเป็นเลขแปด
สามแปดสามห้า
หืม
แปดสามห้า
แปดสามห้าแม่นอยู่บ่
แม่นเลย
โอ้แสดงว่าตาดีบ่ได้ใส่แว่นตา
แปดสามห้า
แปดสามห้าว่าซั่น
ชมเลขทูปใหม่เบิดแล้ว
อืม
อืมแปดสามหางวดว่าหันต้น
แล้วไหม
แปดสามห้า
เนี่ยเด้อแปดสามงวดนี้
เออ
ไม่แน่ไม่แน่ผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่
แปดสามห้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ
แปดสามห้าดีเนี่ย
พ่อใหญ่เพิ่นเห็นแปด อืม นี่เนาะค่ะเลขธูปที่มาจุดขอกับแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะ แปดสามห้าท่านผู้ชม
แต่จากมือ
หืมแปดสามห้าเดี๋ยวข้างบนคือมีเลขอีหยังนั่น
แต่จากมือ ไอ้
แต่บ่แดดแห้งมีแดดฝนกำลังค่ะ
มีเป็นศูนย์จุดๆน่ะนะมีศูนย์น่ะนะ
แดดฝน
แต่ว่าเลขแปดข้างบนก็หายไปสีกหนึ่งเนาะ
อืม
แปดสามห้าหรือว่าศูนย์สามห้านะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อยู่ข้างบนน้ำอืม
บ่หายนะแปดยังอยู่
อืมยังอยู่แต่ว่าซีกของอันนี้นั่น
แต่ว่าเป็นสีกๆว่ะ
แม่นซีกนี่เป็นศูนย์ก็ได้แม่นบ่
อืม
แปดสามห้าศูนย์สามห้าค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะโชคดีปังๆเด้อค่ะแปดสามห้าศูนย์สามห้าค่ะไม่เบิดแล้วค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปที่มาจุดขอกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะมื้อนี้ขอเลขธูปอย่างเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม
แปด
ขอเลขธูปอย่างเดียว
แต่ว่าหัวเดียวกันก็หายแน่แล้วเนาะ
แม่มันใหม่โดนที่แบบใหม่ไม่ไหม้กับเลขแปดนั่นแหละ
อืม
อืม
น้องน้ำกำลังเบิ่งอยู่เนาะค่ะอ๋อทะเบียนรถมอไซค์คันนี้คือมาจอดอันนี้แท้เดี๋ยวนี้เนาะค่ะ จอดไว้หน้าเจ้าแม่เลยแปดหกสองหนึ่งนะคะ ทะเบียนรถแปดหกสองหนึ่งส่องให้ดูเพื่อเป็นนะคะท่านผู้ชม อืมแม่นเพิ่นมาติดโซลาร์เซลล์
สองดอก
อืม
ของว่าวันที่
ผู้ใดสร้างใหญ่มาเฮ็ด
สองพันห้าร้อย
สร้างไอ้สร้างกบ สร้างกบมาติดให้ค่ะ
ทาง
ดอกพอ
อืม ก็ได้ติดโซลาร์เซลล์เนาะค่ะเนาะกับแม่ตะเคียนวรรณมณีขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้แสงสว่างเนาะค่ะเนาะค่ะกะสีประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานป้าต๋อยคนมีเซ้นส์พร้อมกับทีมงานทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุขุสุขคนมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนวรรณมณีนะคะก็เลขธูปจุดเลขธูปอย่างเดียวเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะแปดสามห้าหรือว่าศูนย์สามห้าค่ะขอให้โชคดีทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยกับน้องน้ำก็สิขอโตลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ถูกถูกถูกน่าจะการบ่